และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม
นั่นแหละมาอยากจะนาฬิกามานั่งจับเรียงเลยว่าเครื่องเลยว่ากี่วิเสร็จไวเกิน เฮียแม่งเซ็งจริงเจออย่างเงี้ยแม่งก็เซ็งอ่ะ สวิตช์คนตายเพราะว่าจะต้องปั่นไวเบอร์ไหนไม่ปั่นไวมันผมว่าเข้าใจได้นะแบบ มันแบบเราจับยากอะแต่คืออันเนี้ยมันจับได้ง่ายไง มันเวอร์อะมึงปั่นทะลุมันปั่นทะลุ perk เลยอะไอ้ปั่นไวผมว่ามันเข้าใจได้แหละ เราจับยากอะแต่ perk อย่างเงี้ยมันเราจับได้เลยอะ มันโดนแขวนสองเร็วผมนึกว่าตัวเดียวใช่ มันโดนแขวนสองอย่างเร็วเลย อุ้ยไม่โดนเฉย ยืนรอ เดี๋ยวนะมันหายไปไหนวะ ทืบเครื่องก่อน เพื่อนโดนแขวนแต่เซอร์ไม่ปล่อยเครื่องเลยแปลกๆใช่ คือ perk มันไม่ได้ใช้อะมันเลยแปลกๆ สัตว์เอ้ย timing แม่ง โคตรแย่เลยว่ะ เปลี่ยนการใช้ skill คือไม่ได้ โอ้โหไหล วนรอบไกลเกิน โอ้โหเสาขาวเกิดของหมด สวัสดีครับผมตำแตมตำแตม ต้องเอาคนนี้ให้ตายแล้ว สาวขาวเหลือคนไหนบ้างวะ เหลือเอสอะคนหนึ่งเขายังไม่ได้แขวน ไม้มันไม่เหลือแล้วปะ เดินไล่เลยครับเราใช้ skill แล้ว ใช้ skill มันเสียจังหวะเวลามาก เดี๋ยวลากเข้าไปเสาขาว ตรงนู้น เสาขาวกลาง map ไม่มีเลยครับมีแต่ขอบขอบ map หมดเลย น่าจะยังได้อยู่นะ เกือบดับแต่กลับมาได้ หรือเปล่าเกมนี้ แน่อยู่นะ perk ขวาทำงานอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดผมแขวนนะเสาขาวปึ๊บ เห็นปะเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือมันต้องเป็นแบบนี้เว้ยที่แบบว่าไอเกมที่แล้วไม่เป็นแบบเนี้ยเกมไหมเกมนี้คือมันต้องเป็นแบบนี้เว้ย น่าจะปั่นไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้ฮิวหรอ นายเซอร์ ผีกระจูเอาเรื่องผีกระจู ทำไมมึงเรียกมันอย่างนั้นนะ เอาซะเสียเลย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยดิอันโนกูกลายเป็นผีกระจูซะงั้น อ่ะไอ้เหี้ยใคร donate มาวะอยากดูอันโนตึงตึงตึงพอไหมเกมนี้ตึงเปรี้ยเลยสัตว์ เกือบแตกกู โอ้มันใส่โคบมา2 คนเลยดีนะแม่ดีนะปั่นไม่เสร็จ <laughs> ปาเอเกอร์ฮักเทคคุ้มกับการฝึกเทคไหมครับดูหลายๆคลิปของเพสติดร้อยแต่ละคนตอนเล่นแทบไม่ใช้กันเลย มันใช้คำว่ามันใช้จริงได้ไม่กี่จุดมากกว่าครับ มันใช้จริงแบบได้ไม่กี่จุดมากกว่า ใช้แบบเราได้เห็นผลจริงๆผมว่าอาจจะจุดน้อยอาจจะเป็นรอบรถอะไรอย่างเงี้ยรอบที่มันใช้ได้เห็นผลจริงๆอาจจะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าเซอร์ที่มันรู้ว่าจะทำมันก็จะแก้ทางได้ง่ายด้วยแต่ว่าถามว่าคุ้มที่จะฝึกไหมผมว่าคุ้มนะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ มันใช้งานได้จริงอ่ะ